นี้ศพหญิงก็จะอยู่ฝั่งนี้
เพราะว่าเขาต้องการระบุตัวครับเวลา มาเคาะหรือทำเสียงสักอย่างเนี่ย พอโอกำลังแบบ
เฮ้ย
รายการนี้เป็นรายการผีไม่ทั่วไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับแก๊งกลัวผีครับ
แก๊งกลัวผีครับ
วันนี้ EP นี้นะครับค่อนข้างตื่นเต้นน่าสนใจนิดนึง
อ่ะ
เพราะว่าเรามาอยู่ที่สุสานไร้ญาติจุดที่พี่เอสกับโอบิตะยืนอยู่เนี่ยคือจุดพักศพไร้ญาติเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เขาจะแยกเป็นชายและหญิงศพชายก็จะอยู่ฝั่งนี้ศพหญิงก็จะอยู่ฝั่งนี้
เพราะว่าเขาต้องการระบุตัวครับเวลาแบบมีญาติมาติดต่อขอรับกลับเนี่ยจะได้หาง่ายเนาะ
ใช่ ระบุว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
จะได้มาเปิดดูหน้ากันอีกทีคือทั้งหมดนะครับในสุสานเนี่ย จะมีบ่อพักศพทั้งหมดอยู่400ศพ
400
ใช่แต่ว่าจริงๆอ่ะตอนเนี้ยมีศพอยู่ที่เนี่ย200ศพซึ่งที่เนี่ยมีศพจริงล้วนครับเป็นศพไร้ญาติที่ยังไม่มีญาติติดต่อรับกลับ
โอ้ย เขาถึงมาพักศพไว้ที่นี่ก่อน
ใช่เพราะว่าอะไรอ่ะสุสานใหญ่ในตัวจังหวัดมันเต็มใช่
เต็ม เดี๋ยววันนี้เราจะมีการทำพิธีกรรมการลองของนะครับคือการท้าทายผีนิดนึง
อืม ใช่ใช่ใช่
แต่อย่าเอาไปดราม่ากันนะครับอันนี้เราอยากพิสูจน์เรื่องผีกันจริงๆครับก่อนที่พี่จะพาไปเดินสำรวจดูเนี่ยอย่าลืมนะครับทาง gankguapee มีสติ๊กเกอร์ลายและธีมลาย
อืม
30 บาทเท่านั้นนะครับช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ทีมงาน gankguapee
ครับเดี๋ยวหลังจากนี้เพื่อพี่ gankguapee เนี่ยจะทำการทำพิธีกรรมนะครับซึ่งเป็นพิธีกรรมขอเปิดทางเนาะกับท่านแป๊ะกงแล้วก็จะขอเปิดทางกับตากะลายายกะลีนะครับซึ่ง
ยากะสีมั้ย
ยายกะลี
เอายากะลีเอาโทษที
ตากะลายายกะลีนะครับซึ่งตากะลายายกะลีเนี่ยความเชื่อของไทยเนี่ยคือเป็นคนดูแลสุสานแล้วก่อนที่จะทำอะไรก็ตามถ้าจะเข้ามาเนี่ยต้องบอกแต่ถ้าไม่บอกเนี่ยผลกระทบมันจะมีกับคนที่บุกรุกเข้ามาเหมือนกันครับ
อ๋อ
แป๊ะกงก็จะทำความเชื่อของจีนซึ่งจุดเนี้ยจะเป็นจุดไหว้แป๊ะกงกับตากะลายายกะลีจะใช้ ธูปตรงเนี้ยอยู่5ดอกสำหรับไหว้แป๊ะกง แล้วก็อีก5ดอกสำหรับไหว้ยายกะลาตากะลีเนาะแล้วที่เหลือเนี่ยจะปักตามจุดครับเป็นจุด4จตุรทิศเหนือใต้ออกตกตาม4มุมนี่เลยนะครับ
อ๋อ
อีกจุดละ1ดอก ศพตรงเนี้ยมีแต่ว่ามีฝั่งนู้นมีหน่อยเองมาเลยศพใหญ่ตรงนี้ศพเยอะตรงนี้
โอ้ขนลุกเลยว่ะ
เนี่ย สังเกตดูว่าตรงที่มีปูนขอบที่ไปเนี่ยมันมีศพอยู่นะ เนี่ยฟังตรงนี้
อ๋อนี่ไงนี่ไง
ใช่ใช่
ที่ว่ามีขอบปูนทับปิดสนิทนี่คือมีซบอยู่
คือมีศพ เขากันหนึ่งคนเข้ามาเปิดเรียนสองกันกินออก ทำไมขนลุกอะ
จริงๆ
ขนลุกจริง
ขนลุกจริงๆนี่ไม่ใช่ขนลุกเล่นๆนะเนี่ย ดูโอบิตะครับ เห็นขนไหม
ชูชันเชียว
ชูชัน
ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะทำการไหว้ขออนุญาตแล้วก็เปิดทาง กับแปะกงนะครับเหมือนเป็น คนที่ดูแล สุสานบริเวณนี้นะครับหลังจากเสร็จตรงนี้เราก็จะไปจุดข้างๆเพื่อบอกยายกะลาตากะลีอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะตดออกนอกกล้องนะ
เดินออกไปแล้วครับ มีคนเคยถามว่าทำไมต้องเป็นแต่ โอบิตะทำพิธีกรรมตลอดเลย คือโอบิตะเขามีวิชาจากอะไรนะพระธุดงค์ใช่ไหม
พระธุดงค์เขมรน่ะ
พอพีเอสเนี่ยไม่มีวิชาอะไรเลย ไม่รู้เรื่องพวกนี้จริงๆแต่โอบิตะเขารู้เรื่อง
มี วิชา
วิชาอะไร
รัก
วิชารัก
วิชารัก
มุกสนตีนหมา
นู่นนู่นนู่นรวมแรกแล้วค่อยออมตรงนี้
อันนี้โน่น
ที่นี่ก็เองจะไปปักธูป สี่จตุรทิศเพื่อขอแขกบริเวณนี้ เราจะเอาทั้งหมด400บ่อ เนี่ยทั้งหมด400บ่อเฮ้ยเดี๋ยว
อ่ะ
มาใหม่ใช่ไหมเนี่ยรอยเขาแยก รอยก็ถูกปลอมเลย
เออว่ะ
สงสัยมาใหม่
มาใหม่ว่ะ
พี่โอ เหมือนได้กลิ่นแปลกๆว่ะ
อย่าไปทักได้ไหมเองมาตรงนี้นะเขาไม่ให้ทัก
เขาไม่ ให้ทักใช่ไหม
ใช่ใช่เห็นยาท่วง ได้กินยาทัก ได้ยินเสียงยาขาน
เออโอ้นี่ใช่ไหมที่เขาว่าแยกชายหญิงเนี่ยเขาจะมีเขียนเลยนะ
ใช่ใช่ก็จะบอกไว้หญิง
เฮ้ย
นายไม่ควรอยู่ตรงนี้นะเนี่ยหญิง
หญิง
ใช่
นั่นต้องเขียนว่าชาย
ตรงนั้นก็ใช่ใช่
โอเคอ่ะเราเริ่มสำรวจนะ
เพราะ เขาจะแยกกันไว้อย่างบอฟังละร้อย อันนี้ก็ร้อยซบแถวละ50สแต็กหนึ่ง
อ๋อ
มีสองแถวสองแถวคู่ 50 กว่าร้อย
ไม่หมายถึงสองฝานี่คือหนึ่งร่างกายคนใช่ไหม
สองฟ้านี่คือหนึ่งร่างคนใช่
อ๋อ
สองฟ้าหนึ่งร่างคนสี่ฟ้ากับสองคนหันเข้าหากัน
อันนี้คือหลวมๆนี่คือต้องบอกน้องๆนะครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มีศพนะครับ ถ้ามีเขาจะโบกปูนอย่างมิดชิดเลย
ใช่ หลุมอ่ะมันมีทั้งหมดอยู่400หลุม แต่ว่าศพตอนเนี้ยมันมี200กว่า
โอเค
200กว่าทั้งนั้นเนี่ย บางจุดที่ว่าเขาจะแยกชายหญิงนะอย่างที่บอกบางจุดถ้าเกิดว่าผู้หญิงเต็มแล้วฝั่งเก่ามันเต็มเขาก็จะเอาของผู้หญิงอ่ะมาใส่แบบฝั่งใหม่ด้วย
อ๋อ
เพื่อแยกก็อย่างที่บอกแหละ
อะไรวะ ปูนแตก
ฝาแตก
ฝาแตกเนี่ย
อ๋อแตกเลย
อันนี้ไม่น่ามี ยังไม่ได้โบกปูน
นี่
อย่าไปจับ
เขากำกับเลขไปด้วยเนาะเห็นว่า
ใช่33
กับ
33
32
เลขไว้ด้วย ไปอย่าไปจับผมตรวจสอบ
กำกับไว้เวลาแบบถ้าเกิดว่าคนนี้ใช่อยากมาติดต่อกลับแล้วเขาก็จะมาร์กออกว่า30กว่าหรือเลขที่เท่าไรออกไปแล้วเขาจะได้รู้ว่าห
เหมือนเป็นการ checklist
ลุมวางไม่วางเนี่ย
ไม่จะตัดเลยเนี่ย มันไม่ใช่ที่มาเดินเล่นนะว่าบอกไว้ก่อนเลยนะ
แล้วอย่างเงี้ยคือมาใหม่นะ
อ๋ออย่างนี้เมียมาใหม่ปิดและปูนใช่ไหม
ใช่มาใหม่ ลักษณะของศพที่มาใหม่เนี่ยคือ อันเนี้ยเป็นแถวของผู้หญิงอะเนาะผู้หญิงฝั่งนู้นฝั่งเก่านู่นน่ะ
อาจจะเต็ม
มาเต็มละก็เลยเอาศพที่มาใหม่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยมาไว้ที่นี่ เนาะเพื่อทำการคัดแยกว่าเป็นศพหญิงหรือศพชายอะไรอย่างเงี้ย
รอบๆเนี่ยรอบๆจุดพักศพเนี่ยจะเป็นไร่มัน อย่างเดียวเลยผมเชื่อว่าเจ้าของไร่มันเนี่ย เขาอาจจะชินแล้วแหละที่เขามาทำอย่างเงี้ยเขาไม่เห็นแบบเนี้ย เขาเลยไม่กลัวเขาถึงกล้ามาทำไร่มันติดกับจุดพักศพเลย
แต่คนที่เขามาไล่มัน หรือเขามาหาแบบวางกับหนูอ่ะ กลางคืนเนี่ย เขาจะมีเรื่องเล่าว่า
เขาเจออะไรวะ
เขาจะเห็นคนนั่ง อยู่บริเวณ ฝาบ่อ
นั่งบนศพ
อุ้ย
ฝาบ่อเนี่ยฝาบ่อเนี่ย แล้วบางทีเขาแบบบางคนนะ อันเนี้ยมีคนเล่าให้ฟังว่าบางคนเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่บนฝาบ่อ
อ๋อ
แล้วที่เนี่ยคนเนี่ย เขามา พอเขามาปุ๊บพอมีคนเห็นว่านั่งอยู่ฝาบ่อเป็นผู้หญิงร้อง เขาเห็นเป็นผู้หญิงร้องที่ว่าหลงทางก็เลยเข้ามาช่วย
อ่า อ๋อ
ได้ยินเสียงร้องนั่งร้องไห้ฮือเลยเขาพอเข้ามาถึงปุ๊บ ไม่เจอ
มันมีไหม มีไหม
ลองทำมาส่องไหมส่องไหมวะ
มาส่องดู มาส่องดู ไอ้ตรงเมื่อกี้ ที่เราเดินไปรีวิวกันมาเนี่ย มันใหม่อยู่แต่มาดูเนี่ยของเก่า
อันนี้ของเก่า
นี่ไงรอยเผายังอยู่
เฮ้ยแต่ เดี๋ยวนี้ยังอยู่
เนี่ยมาใหม่
อันนี้มาใหม่หรือเปล่าวะใช่ไหม
ปูนใหม่เลยเนี่ยยังเท
เออใช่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 
ยังไม่ดีเลยนะ
นี่ปูนใหม่เลยนี่
อันนี้เขาเผาอะไรวะเนี่ย
จะเผาอะไร
เหมือนจะเผากระดูกอ่ะ
เขาเผาในอย่างนี้เลยเนี่ย
ใช่ไหนจะเผาแล้วเอาตะกอนกันไว้
เดานะ
เนี่ยเผากระดูก
ตกใจหมดเลย
เผากระดูก เผากระดูกเลย
โอ้
หลังจากนี้พี่จะทำพิธีกรรมนะครับเพราะว่าพี่ได้เปิดประตูขอทางแป๊ะกงแล้วก็ยากาลาตากาลีแล้วก็ปักธูปครบ4ทิศ ทั้งหมดแล้วนะครับพิธีกรรมหลังจากนี้น้องหลายคนเนาะอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่ทำพิธีกรรมอะไรยังไงอันนี้จะให้ดูเป็นบางส่วนเนาะจะได้ไม่ต้องมีคำถามอะไรเยอะนะครับ หลังจากที่พี่ทำพิธีกรรมเสร็จแล้วนะครับ พี่จะลงไปนอนในนี้ เนาะ เป็นการลองของซึ่งมีศพใหม่เพิ่งมาด้วย แต่ก็ไม่รู้เขาเสียไปเท่าไหร่เนาะปูนยังใหม่อยู่เลยพี่จะลงไปในนี้แล้วก็ทำการอยู่ที่ตรงเนี้ยจุดเนี้ยคนเดียว ไม่รู้ที่อื่นก็ทำยังไงนะแต่ที่บ้านพี่เนี่ยเขาจะใช้ใบตองไหว้ผีนะเขาจะใช้ใบตองปูครับเนาะ ปูไว้ให้ สัมภเวสีหรือวิญญาณที่อยู่บริเวณนั้นน่ะที่เขาไหว้อ่ะ มากิน เนาะมากิน
โอนเอาจริงว่ะ ดูโอนเอาจริงว่ะ
อินมา
ดู ต่อจากนี้ไปเนี่ย พี่ให้โอบิตะเนี่ยนอนลงไปในบล็อกปูนนั่นเนี่ยแล้วพี่จะทำพิธีกรรมเฉาะน้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ
แล้วก็ส่วนของสองตัวพี่เองเนี่ยคือจะ จุดธูปคนที่เขาอยู่แถวๆเนี่ยเข้ามาหา นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเจ้าของหลุมนี่ก็ได้อาจจะเป็นเจ้าของหลุมที่เพิ่งออกไปนี่ก็ได้นะครับแล้วก็จะทำการนอนคาบธูป3 ดอกแล้วก็ มีคาถาสวดอะไรของพี่ไปเนาะให้เหมือนท้าทายให้เขา เข้ามาเนาะท้าทายเขาเข้ามาครับ
น้ำมะพร้าวเยอะใช่ไหม
มะพร้าวเผาใช่ไหมเนี่ยอร่อยจริงเชียร์
ครับจุดที่เราตั้งกล้องอยู่เนี่ยคือจุดที่แสงไฟตรงนั้นนะครับเห็นไหมครับในกล้อง นะครับจุดที่โอบิตะนอนอยู่ในบล็อกปูน
ตกใจเสียงวอ
เป็นไงสบายดีไหมข้างใน
มันวิเวกวิเวกไงไม่รู้พี่
เสียงอะไรบ้างไหม
ตอนนี้ยัง
เริ่มพิธีกรรมได้เลย โอ้เริ่มท่องคาถา
เฮ้ยแอดอะไรวะเดี๋ยวดูไปดู
ไม่เป็นไร ใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติ
เดี๋ยวอะไร
แม่ง เหมือนมีคนมา ดึงโอออกอ่ะ
ตั้งสติก่อนโอใจเย็นๆ
คือเมื่อกี้
เมื่อกี้เจออะไร
ทีโอกำลังแบบได้ยินเสียงใช่ไหมได้ยินเสียงเหมือนคนข้างบ้าน
อ่า
มาเคาะหรือทำเสียงสักอย่างเนี่ย
อ่า
พอโอกำลังแบบ
เฮ้ยโอ้ยเป็นไรวะ ไม่อยู่แล้วไปแล้วเลย